วันนี้เราจะมาเล่นเกมมาเออ Stone Age Begin นะครับ อ่า เป็นคลิปที่สองของผมต่อจากเกม Minecraft นะครับ นะครับ ที่ผมรีวิวปลดล็อกมันไม่ค่อยมีเสียงครับ มันเพราะมันมีเสียงแทรกแล้วผมก็พูดเสียงดังไม่ค่อยได้นะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่เลยสามารถพูดเสียงดังได้ อ่างั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ โอเคเลย รอก่อนนะครับ อ่าผมจะข้ามไปตรงที่มัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเกมมันตัวเกมมันมาแล้วนะครับ อ่า ไปกันเลย โอเค ตอนนี้มันก็มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้ไข่ทองคำมานะครับ เป็น เรื่องไดโนเสาร์ในตำนานตัวไหนก็ได้ ผมรับมาแล้วนะแต่ก่อนที่เราจะไป สุ่ม เอ้ยเราไปเลือกกัน เดี๋ยวเราขอมารับของรางวัลก่อนผมไม่ได้ นะแล้วก็มาพูดกันว่าผมได้เนี่ย ได้เมื่อไหร่นะผมได้ตอน เอ่อประมาณ มาตะกี้เองนะครับเพิ่งผมเพิ่งไอ้นั่นไป เพิ่ง ได้ส่งไปเมื่อกี้ ผมมันนั่นแล้วมันก็มานั่นเลยดีกว่า โอ้ยขอโทษนะครับที่มันยุ่งยุ่งนะ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อย ไหนเราเออนี่มันไข่ประจำวันนะ รางวัลข้อความเตือนมาถึงแล้วนะนี่ครับรางวัล รับรางวัลแล้ว ได้สองคุณภาพงองแงงมานะครับเรา นี่สำคัญคือนี่นี่ครับ เลือกในสองตัวนั้นได้หนึ่งตัวครับ เราจะเลือกเป็น ใช้เออประมาณ เลือกที่ครับแต่ไม่เลือกตัวนี้ได้ไง เราไปดูค่าก่อนเลยกันเนาะ อ่าโอ้ผมคงไม่นานเหมือนตัวอื่นนะ มีพลังโจมตีเจ็ดร้อยห้าสิบ ชีวิตเท่านี้ พลังโจมตี เท่าไหร่เนี่ย อ๋อนี่เป็นเหมือนเป็นสายป้องกันเนาะ อันนี้ แค่นี้โอเค อันนี้หมัดจะตีที่ เลือดมันน้อยนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเป็นตัวไหนเดียว จริงๆผมอยากได้พวกนี้นะอยากได้ตัวนี้มากเลย เอาตัวนี้ แต่ มันไม่อยากเลือกนะ เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่านี่มี skill อะไรเนี่ย เฮส ฟื้นฟูพลังชีวิตของพรรคพวกทั้งหมด แบ่งกันอะไรประมาณนี้ ใช่ อ่างั้นเราเลือกเป็นตัวไหนดีครับ อันนี้เราจะไม่เลือกนะครับ เอาเป็นตัว ถ้างั้นดูตัวนี้ damage เยอะที่สุดตอนนี้นะครับ ไม่นับโมกาโรสนะครับ อัญเชิญมันไปเลย เจ้า อัญเชิญ มากันเลยนะครับ เราจะอัญเชิญมันเรียบร้อยแล้วนะครับ นอก้อนตำนานนะ เดี๋ยวเราไปอัพกันเลยนะนอก้อนของเรานะครับ นอก้อน นอก้อนนั่นแหละครับ นี่ครับนอก้อนเรากากสุดเลยครับนี่กากมาก เวลหนึ่ง เราจะทำให้มันดีขึ้นนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อน อือเล็งตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกันเนาะโอเค ก็ตัวนี้โอเค ถ้าตัวนี้ล่ะ อันนี้เอา เอาตัวไหนเราดีเราไปกะกะ ไม่น่าจะใช้ธาตุน้ำซ้ำ เอาตัวไหนตัวนี้ออกกันเนาะ โอเคเกือบเต็ม เราก็ใส่ตัวให้มันเต็มๆไป โอเค โอเคโอเค มันก็เป็นห้าดาวแล้ว ตกลง ไปห้าดาวโอ้บีบีโอเอโบครับพีเอสด้วยครับ รถใครดีครับอือหือกด กดก็มีครับ โอเคตอนนี้ขึ้นไปตรงนี้แล้วนะครับ เรามาอัพเวลมันดีกว่า ตรงมันขึ้นช้ามาก เดี๋ยวผมจะข้ามตอนที่ผมกด ตอนนี้พอใจแล้วนะครับโอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ อ่า อันนี้เราก็ได้อัพเลเวลจนอันนี้ทั้งหมดแล้วได้เลเวลยี่สิบหกนะครับ โอเคครับ เราก็จะลองใช้ตัวนี้กันดูนะครับ เปลี่ยนหน้าจอแน่นอนเลย ตำนานขึ้นก่อน โอ้ตำนานมาแล้วครับ ไม่ครับในสองตำนาน โอเคไปผจญภัยกันเลย นี่ในเสาร์ที่ตัวแรกเราเขามาตบเราเป็นเผ่าเดียวกันนะครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะได้อะไรกับการที่อันนี้นะ จะมาสู้ด่านนี้ก่อนหน้านี้นะครับก็ โอเคเลย อืม ไม่ไม่ไม่ อันนี้แล้วกันเนาะ ไม่ไม่ไม่อันนี้ไปทำอะไรถูกแล้ว อันนี้เป็นตัวสำรองดีกว่านะ สำรองไว้เผื่อมีตัวตาย โอเค ไปเลย ไปเลย นันนี้เหมือนจะมีธาตุน้ำกับธาตุไฟเป็นหลักนะเท่าที่เห็นเมื่อกี้ โอเค อืม มากระดูกกันเลยนะครับ ไป เราจะไป เล่นกัน อืม ก็ขอโทษนะคะมันแหลกนิดนึง โอเคตอนดูที่ skill มันมีอะไร มันเป็นพ่นไฟนะ กำราบดูซิมันทำอะไรเรา รอบ รอบลมพลังหนึ่งรอบ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด ในรอบถัดไป อ๋อโอเคนะ ใจ ขอจับ เนาะ ขอให้มันตีไปก่อนแล้วกัน โอ้โอเค โอเค โอเคเราลุกได้ อืม จะใช้ skill นี้กับเจ้าแม่ในการโจมตี โป๊ะโป๊ะ อย่าตบตัวนั้น ไม่ จะได้ อักเลือกอะไรมากัดตาย กัดตายเลย ตำนานเรานี่โหดจริง นี่ก็ดูแค่นั้นมันยังไปกัดก็ได้ โหดจริงเราจริงนะนี่ ก็จับเลยจับจับ จับมันมา จะ skill จับไหมว่า หลุดเอ้ยจับได้โอเค โอเคอยู่ ก็ใช้ได้อยู่ ใช้ skill เลย ใช้ skill โอ้โหโดนฟาดกากมากเลยการโจมตีของมันนี่กากสำหรับเราวะ ใช้พลัง แต่มันถ้าจะไม่มันจะไม่โจมตีก่อนนะ ชาร์จพลังอยู่ เตรียมตัวโจมตี ครั้งนี้ เราจะให้เขาโชว์คนเดียว พ่นไปแล้วโหสุดยอดแต่ไม่ตาย พ่นทำเหี้ย ของจริงฉันไม่ตายนะ โอเคไปต่อเลยนะครับ โอเคไปไปไปต่อไปบอสเตจนะครับ ไปกันเลยนี่ไอตัวแดงแป๊ดนี่ของเราเนี่ย ธาตุไฟลงน้ำได้ไงวะเนี่ย โอเคโจมตีด้วย อ้าวลืมไปมันโจมตีได้รอบวงเราลืมป้องกันได้ไงเนี่ย โหตอนนี้เลือดเราเริ่มเหลือน้อยมากนะเราเตรียมใช้ skill ของไอ้นี่ได้เลยนะมันไม่นาน โอเคได้เวล โอ้สงสัยเราต้องใช้อันนี้ใส่อันนี้ มันไม่ได้อยู่ต่อนี่ครับ ไปก่อนนะเออหนึ่งเจอเหยียบหนึ่งที มันชุบชีวิตนะครับอืม เนี่ยมันกากมากเราเราตกไปนี่ทีเดียวก็ลาก่อนนะ ต่อไปเจอ skill ของ ตัวหลักเราหน่อยนะครับตำนานที่วันนี้เราเพิ่งได้มา ไปเลย ว้าวเรียบร้อย ตายเกลี้ยง โอ้โหคิดว่าดีไหมเนี่ย ก็ดีนะมันก็ไม่กากมากนะ อันนี้ก็ได้มาสิบนาทีแล้วนะผ่านมาแล้วสิบนาที อ่าถ้าไม่สนุกสักเท่าไหร่ก็ โปรดบอกด้วยนะครับผมจะปรับปรุง ไปสู้ด่านต่อไปกันเลยดีกว่าไหม หรือว่าเราจะไปกวาดล้างเพื่อให้ได้ เออเหมือนเป็นประมาณว่าให้ได้ ให้ได้เป็น พวก เอ่อหญ้า อี เอ็กซ์ พี นะถ้าเกิดใครถามว่าทำไมเราไม่เอาโมกาโรสเพราะไอ้นี่ครับ ไม่ครับ ไอ้นี่ครับ เพราะไอ้นี่นะคือ นี่เลยครับเนี่ย เนี่ย เราไหนขอไปดูหน่อยสิ ภารกิจ ย่ามาทางนี้ดูซิในถ้ำมายามีอะไรนะ ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องถ้ำ สักเท่าไหร่ อืม อันนี้เป็นสำ ไม่เป็นไรหรอกครับมันไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอไปอัพเป็น ไอ้ skill ของเจ้าไดโนเสาร์ของเราก่อน ตอนนี้ครับขอไปอัพ skill มันก่อนนะครับ อ่า skill เรียนรู้นี่ก่อนเลย เรียนรู้สี่พันกอก้อน กอก้อน แล้วก้อนแล้วก้อน ตัวแล้วไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เออ ครับเรียนรู้นี่ก่อนครับ โจ๊ะโจ๊ะโป้เรียบร้อย อ่ะไม่ให้สุดเลย เรียบร้อย โอเค ไปกวาดล้างกันเลยดีกว่าเลยครับ ไปกวาดล้างเพื่อเราจะได้ ไอ้นั่นหน่อยนะ